ถ้ามีสุราเสรีเนี่ยสิงห์บุรีจะได้ประโยชน์ แต่ว่าสสสิงห์บุรีเองกลับโหวตสวนซะอย่างนั้นที่น่าเสียดาย แต่ประเด็นก็คือคนสิงห์บุรีรู้หรือเปล่า สสของตัวเองนั้นโหวตสวนสุราเสรี
ผมว่าเรื่องนี้ก็รู้กันเป็นวงกว้างพอสมควรครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมีโอกาสพิเศษสัมภาษณ์ ดร.เอ็ดดี้จากพรรคก้าวไกลนะเป็นคนที่เรียกว่าหนุ่มไฟแรงผู้สมัครเบอร์ห้าของสิงห์บุรี สิงห์บุรีได้ยินว่ามีการแข่งขันกันสูงมากโดยเฉพาะกับบ้านใหญ่ก็อยากจะถาม
ครับ
ดร.เอ็ดดี้ว่า รู้สึกหนักใจไหมแล้วก็มีอะไรที่อยากจะบอกชาวสิงห์บุรีว่าที่สิงห์บุรีซึ่งมีเขตเดียวเนี่ยนะทำไมต้องเลือกเบอร์ห้าทำไมต้องเป็นก้าวไกล
สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับที่ได้ได้ยินได้ฟังกันขณะนี้นะครับ ผมธีรเศรษฐ์นะครับ ก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าวันนี้สิงห์บุรีต้องการการเปลี่ยนแปลงไม่ต่างอะไรกับที่จังหวัดอื่น การเปลี่ยนแปลงที่เห็นต้องเห็นได้ชัดที่มากที่สุดเลย นอกจากเรื่องปัญหาปากท้องแล้วก็ยังมีเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการทำให้ จังหวัดนะครับ หรือแม้แต่ภูมิภาคเนี่ยพัฒนาการร่วมกันได้ เพราะสิงห์บุรีเองไม่ได้เป็นจังหวัดที่สามารถ stand alone หรืออยู่ในจังหวัดเดียวกัน มันก็ต้องพึ่งทรัพยากรจากจังหวัดข้างๆ ในฐานะของจังหวัดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันนะครับ ซึ่งพรรคก้าวไกลจุดเด่นนะครับ คือจังหวัดที่มีสสที่ไม่ได้ทำงาน stand alone เป็นสสที่ทำงานเป็นแพ็คเป็นทีมทั้งภูมิภาคครับ อันนี้คือจุดขายจุดแรก จุดที่สองคือทีมยุทธศาสตร์ของเรานะครับ มีทั้งหมดหลายด้านเนี่ย ก็เป็นคนธรรมดานะครับ ที่มาทำการการเมือง และสามารถสะท้อนปัญหาได้อย่างตรงไปตรงมา จุดที่สามนะครับ คือการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งเพื่อแค่เปลี่ยนรัฐบาลหรือเปลี่ยนคน แต่เป็นการเลือกตั้งเพื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ หรือโครงสร้างการการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ซึ่งพรรคก้าวไกลจากที่ฝากผลงานมาแล้วในพรรคฝ่ายค้าน ก็ อยากจะเชิญชวนนะครับ ให้เลือกพรรคก้าวไกล เพราะถ้ามีคนเคยประมาทว่าเราไม่สามารถเป็นพรรคฝ่ายค้านที่ดีได้ วันนี้เราพิสูจน์แล้ว วันนี้มาเชียร์กันหน่อยว่าเราสามารถเป็นพรรครัฐบาลที่ดีที่สุดได้หรือไม่ ให้ประชาชนตัดสินครับ
ครับแล้วก็สสหลายแห่งเนี่ยเขาจะหาเสียงเหมือนกับว่า ลงสมัครอบจ.ก็คือพัฒนาจังหวัด แต่ในความเป็นจริงเนี่ยสสก็คือสส สสก็ต้องอยู่ในสภาถูกไหมครับแล้วก็ทำหน้าที่นิติบัญญัติเป็นหลัก
ใช่ครับใช่
แต่ว่าไอ้บทบาทไอ้การที่เป็นสสเขตเนี่ย
ใช่ครับ
คนเขาคาดหวังอาจจะคาดหวังถูกหรือคาดหวังผิดก็ไม่รู้แหละนะ เป็นต้นว่างานบวชงานแต่งจะต้องมาหน่อย ดร.เอ็ดดี้มีความเห็นอะไรยังไงแล้วก็คืออยากจะฝากอะไรเอาไว้บ้างครับ
ตอนที่ผมเจอกับอาจารย์ครั้งแรกตอนนั้นผมก็ยังเห็นบรรยากาศบริบทสสในแบบที่เป็นกทม ซึ่งความคาดหวังคือการเป็นนิติบัญญัติคือการปรับแก้กฎหมาย แต่จริงๆมันก็ยังมีประเด็นของสสนะครับ โดยเฉพาะสสต่างจังหวัดเนี่ย ด้วยความที่สสเองเนี่ยได้แบกรับความคาดหวังของประชาชนค่อนข้างมาก ซึ่งการแบกรับความคาดหวังเนี่ยมันก็จะมาในรูปแบบของการขอให้ติดตาม ขอให้ทวงถาม ซึ่งในส่วนของผมนะนอกจากนิติบัญญัติแล้วงานของการติดตามทวงถามเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่สัมผัสกับประชาชนโดยตรง ซึ่งพื้นที่ในการสัมผัสกับประชาชนที่เป็นกลุ่มชนกลุ่มมวลชนที่รวมตัวกันอยู่แล้ว ก็ถ้ามองเสียว่างานศพงานบวชงานแต่งเผื่อไปแล้วจะได้รับข้อร้องเรียนก็คงไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าถ้าไปงานเหล่านี้จนเกินงานของนิติบัญญัติผมก็ว่ามันจะเสียงานหลักเอานะครับแต่ในนโยบายส่วนตัวนะครับในส่วนของจังหวัดเราเนี่ยผมเตรียมจะทำเรื่องของสสประจำตำบลสร้างตัวตายตัวแทนไว้ทั้งหมดสี่สิบสามตำบลเลยก็ใครอยากจะเรียนรู้งานสภาเดี๋ยวจะเทรนนิ่งให้พาเข้าสภาจริงให้ไปเรียนรู้วิธีการทำงาน สามารถติดตามทวงถามให้เกิดได้ บางทีการทำงานร่วมกันเยอะๆเนี่ยนะครับก็พอมันมีตัวแทนมาร่วมกันทำงานเยอะๆก็จะมีภาคเลยส่วนนี้เด่นเรื่องการเกษตรใช่ไหมก็จะไปสร้างสภาเกษตรคนนี้เด่นด้านสิ่งแวดล้อมไปสร้างสภาสิ่งแวดล้อมคนนี้เด่นด้านเรื่องของ น้ำการบริหารจัดการน้ำก็ไปทำเรื่องการบริหารจัดการน้ำอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นภาพรวมและหน้าที่ของผมคือติดตามในหน่วยงานต่างๆเพราะบางครั้ง องค์กรอย่างอบต. ถ้าเขาติดขัดข้อกฎหมายอะไรก็จะเป็นหน้าที่ของสสประจำพื้นที่อย่างพวกผมเนี่ยไปตามว่ามันติดข้อกฎหมายอะไรอะไรที่ทำให้เขาทำงานได้ไม่สะดวก ถ้ามันติดระดับของเทศบาลหรืออบจ ผมก็จะติดตามถามว่าเอ้ยมันติดขัดข้อกฎหมายอะไร ถ้าเกิดมันติดอยู่ในระดับผู้ว่าผมจะได้ติดตามไปยังกระทรวงเพราะมันก็ยังมีกระทู้ถามสดมีเครื่องมือสภาช่วยเหลือมากมายนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมว่าผู้สมัครของพรรคก้าวไกลทุกคนได้รับการเทรนนิ่งมาอย่างดีเลยในเรื่องของ กระบวนการทางสภาแล้วก็เรื่องของการบริหาร ทั้งจังหวัดและท้องถิ่นครับ
ไอ้การเป็นสสเขตเนี่ยผมได้ยินว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมากโดยเฉพาะค่าเดินทางเอ๊ะอย่างนี้มันจะทำให้คนที่เรียกว่าจ่ายเยอะๆเนี่ยต้องไปเอาคืนในสภาหรือเปล่า
ก็เคยผมเคยได้ยินเช่นนั้นนะครับจนกระทั่งเรื่องของวัฒนธรรมเหล่านี้ถูกตีออกมาเป็นหลายบท ผมเห็นสสซันจิรัตน์นะครับของฉะเชิงเทราประกาศไว้ชัดเลยบอกว่าผมน่ะจะไปงานสภาเป็นหลักแต่งานบวชงานแต่งถ้าเกิดไม่ติดงานสภาถ้าเชิญผมไปนะ แต่ขออนุญาตผมนะไม่มีเงินทองหรอก แต่ถ้าเกิดจะให้ผมไปเป็นเกียรติเนี่ยไปแต่ผมจะไปช่วยไปรับฟังปัญหาบางทีไปช่วยเขาล้างจาน หลังๆเจ้าภาพเขาเอ็นดูเห็นสสไปแล้วไม่ถือเนื้อถือตัวเอากับข้าวกลับมาให้สสเองก็มี
อืม
จริงๆตอนวัฒนธรรมเรื่องนี้กำลังค่อยๆเปลี่ยนไปครับ ผมยังคิดจะจัดโครงการว่าช่วยเลี้ยงข้าวสสในอำเภอนี้อำเภอนั้นหน่อยสิ ถ้าท่านเลี้ยงเดี๋ยวเราไปเลย
อ๋อ
แต่เราจะทำงานใช้คืนนะ
ฮะ
เราขอค่าจ้างเป็นข้าวหนึ่งจานของท่านนี่แหละ
ครับ
ด้วยวัฒนธรรมการทำงานเหล่านี้จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าประชาชนจ้างสสทำงาน ไม่ใช่สสในลักษณะที่เป็นผู้มีอิทธิพลในการบงการกำหนดชะตาชีวิตที่ประชาชนไม่ได้เลือกเองครับ
อืม ครับเอาละคำถามสำคัญก็คือปัญหาของสิงห์บุรีอ่ะมีอะไรบ้างเอ็ดดี้มีแนวทางที่จะแก้ไขในฐานะที่ว่าเป็นสสเนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้แก้โดยตรงเพราะว่า สสเนี่ยคืออยู่ส่วนกลางถูกไหมครับไม่ใช่อบจถามว่าปัญหาของสิงห์บุรีคืออะไรแล้วก็เอ็ดดี้จะมีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรในฐานะสส
ครับเอาปัญหาล่าสุดที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาน้ำครับ จริงๆเราเองเป็นเราอยู่ในลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกปี ซึ่งการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นปัญหาทั้งทั้งภาคกลาง
อืม
การเป็นสสที่สามารถมี connection ไปได้มันทำให้เกิดการคุยกันในระดับจังหวัดต่างๆได้แบบบูรณาการว่าการบริหารน้ำจัดการน้ำที่ดีควรจะเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข อันนี้เป็นสิ่งที่สสสามารถทำได้โดยเฉพาะบทบาทของกรรมาธิการต่อมาเรื่องการเกษตรจริงๆผมมีสโลแกนไว้นะครับเรื่องปุ๋ยถูกน้ำดีแก้หนี้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของพรรคก็คือเรื่องของการลดต้นทุนของการทำงานเกษตรไม่ว่าจะเป็นใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยหรือการทำเรื่องธนาคารปุ๋ย รวมถึงบริหารจัดการน้ำขึ้นมาที่ดีเรื่องการแก้หนี้ก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งในนโยบายของพรรค ที่จะทำเรื่องของกองทุนฟื้นฟูต่างๆให้กลุ่มเกษตรกร ถามว่าทำไมต้องเน้นเกษตรกรเพราะประชากรเกือบครึ่งก็เป็นเกษตรกร ถ้าแก้ปัญหาเกษตรกรได้ต่อมา เอส เอ็ม อี ในจังหวัดก็จะเริ่มมีแรงแรงกระตุ้นจากการจัดซื้อที่เพิ่มมากขึ้น และถ้าลากเส้นจากจากเหนือจดใต้ซ้ายจดขวาจุดตัดจะอยู่แถวๆจังหวัดสิงห์บุรีครับจังหวัดของการเป็นโลจิสติกที่ดีหากผมเนี่ยมีโอกาสได้นั่งอยู่ในกรรมาธิการที่มันวางแผนจังหวัดด้วยกันซึ่งอดีตผมเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยที่ดูแลเรื่องแผนนโยบายอยู่แล้วเนี่ยผมจะเอาแผนเนี้ยผลักดันบรรจุให้ได้ว่าสิงห์บุรีต้องไม่ใช่ทางผ่านการเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเป็นโลจิสติกที่ดีเนี่ยแหละครับผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของจังหวัด จังหวัดเล็กต้องพัฒนาได้เร็ว
อืม
แล้วยิ่งบ้านเรามีเรื่องของชาวบ้านบางระจันก็อยากจะปลุกความเป็นชาวบ้านบางระจันในตัวคนสิงห์บุรีทุกครั้งที่มันเกิดเหตุการณ์อาเพศในบ้านในเมืองเนี่ยก็จะมีคนธรรมดาเนี่ยแหละครับ ชาวบ้านบางระจันคือตัวอย่างของคนธรรมดา ที่ลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดินเกิดก็คงจะเหมือนกับทีมงานของเราที่ก็เป็นคนธรรมดาครับไม่ได้มีเงินมีทองอะไรจะเดินจะเหินอะไรก็ใช้เงินกันส่วนตัวหมดแต่ด้วยความที่มันเป็นพรรคก้าวไกลซึ่งมันเป็นลักษณะของ Open Source ทุกคนสามารถร่วมกันใส่ทรัพยากรเท่าที่ตัวเองไหวเอามาร่วมกันตัวผมเอง พอจะใช้รถใช้น้ำมันก็มีคนคอยช่วยเหลือซ้ายขวากันหมด วันนี้แม้แต่กับข้าวกลางวันก็มีคนมาแขวนไว้ที่หน้าออฟฟิศไว้แล้วหากพรรคก้าวไกลจะเดินได้ไม่ใช่เดินได้ด้วยตัวธีรเศรษฐ์เองหรือตัวทีมงานหรือตัวส่วนกลางแต่เป็นประชาชนเนี่ยแหละครับที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงทางธรรมชาติเป็นหัวคะแนนทางธรรมชาติป้ายล้มก็ตั้งให้เรา แล้วถ้าเกิดว่า ดี เอ็น เอ ของเราถูกสร้างมาแบบนี้การที่จะทำตัวลอยเหนือประชาชนจะเป็นไปไม่ได้เลย
ส่วนมากสสเนี่ยเขาก็จะไหว้ประชาชนเฉพาะก่อนเลือกตั้งเท่านั้นเอง นะเท่าที่ผมสังเกตแล้วก็พอหลังเลือกตั้งปุ๊บก็หายหัวกันไป
มันมีน่าจะเป็นสาเหตุด้วยว่าถ้าเป็นสไตล์เดิมอาจจะมีเรื่องของอามิสสินจ้างอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ การมีอามิสสินจ้างให้ครั้งเดียว
ครับ
นะครับมันก็เหมือนกับว่าอ้าว ก็ไหว้เสร็จรับอามิสสินจ้างเสร็จกาเสร็จก็จบแล้วสิก็ถือว่าการซื้อขายขาดกัน แต่การให้อนาคตของการทำงานที่มันถักทอไปด้วยกันระยะยาวแบบนี้มันทำให้ไม่ใช่เฉพาะสสหรอกครับทีมงานทุกคนหรือแม้แต่ประชาชนทุกคนที่ร่วมกันมอบทรัพยากรให้กับพรรคก้าวไกลนะครับไม่ว่าทุกช่องทางออนไลน์ออฟไลน์ on ground นะครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผูกพรรคก้าวไกลและตัวของคนเนี่ยไว้กับประชาชนตลอดไปครับอาจารย์
อืมครับแล้วเออได้ยินมาว่าคู่แข่งสำคัญก็คือมาจากพลังประชารัฐใช่ไหมครับ
<laughs> เออเขาเขามีเขามีชื่อเล่นด้วยนะครับเขามีชื่อเล่นก็เป็นรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่ตอนนี้เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปกินไข่ต้มกับลูกชายครับ
อ๋อ
เขาส่งน้องชาย
คือผมไม่ได้มีประเด็นอะไรเกี่ยวเกี่ยวกับไข่ต้มเพราะว่าโตผมเองก็ชอบกินไข่ต้ม
ชอบกิน
นะ
ครับ
ก็คือเดือนหนึ่งผมกินยี่สิบห้ามื้อแต่ว่าผมกินไข่ต้มสักสามสิบใบ
อืม ครับ
นะเป็นอย่างน้อยนะบางครั้งผมกินสองใบสามใบก็มีแล้วผมก็สนับสนุนให้คนกินไข่ต้มด้วยสาระก็คือไอ้การที่ต้องไปสู้กับบ้านใหญ่เนี่ย เอ็ดดี้มีความหนักใจอะไรแค่ไหนคือมันมีเหตุผลอะไรที่ประชาชนกลุ่มหนึ่งเลือกพลังประชารัฐก็เป็นที่ทราบกันว่าถ้าเลือกพลังประชารัฐแล้วลุงป้อมก็จะมีโอกาสได้กลับเข้าทำเนียบ
กลับมา ก็อย่างนี้ครับจริงๆแล้วเท่าที่ผมลองวิเคราะห์ดูนะครับผมก็พบว่าจริงๆแล้วอ่ะบ้านใหญ่เนี่ยเขาก็คือด้วยความที่เขาอยู่นานเขาก็จะมีสานสัมพันธ์กับคนทุกระดับพอมีทุกระดับคือมันเป็นระดับของหัวที่ปกครอง เช่นอาจจะเป็นอบตอบจเทศบาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็จะเป็นลักษณะของอินฟลูเอนเซอร์เขาเรียกว่าดูแลกันมานานหัวเหล่านี้จะไม่ใส่เลยนะฮะจะอยู่นิ่งเลยแต่กูโตของประชาชนน่ะหัวใจของประชาชนเป็นสิ่งที่บังคับกะเกณฑ์ไม่ได้
ครับ
สิงห์บุรีไม่ใช่จังหวัดที่มีเจ้าของครับก็ต้องพูดกันตรง แต่ด้วยความที่ถ้าเขาเสมอต้นเสมอปลายในการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี หรือแม้แต่การโหวตในสภานะครับอย่างยกตัวอย่างของสสบ้านผมเองเนี่ยผมก็เสียใจและเสียดายมากคือมันมีเรื่องของพรบสุราก้าวหน้า ซึ่งจังหวัดที่ปลูกข้าวเยอะๆนะครับมีผลิตผลทางการเกษตรที่หลากหลายอย่างสิงห์บุรีถ้าพรบนี้ผ่านจะเป็นช่องทางให้กับสินค้าการเกษตรของบ้านผมในการขยับขยายไปที่จุดอื่น
อืม
ราคาก็จะสูงขึ้น เป็นประโยชน์กับเกษตรกรอย่างมหาศาลแต่สสบ้านผมก็ ไม่โหวตให้ซะอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งแต่ก่อนนะครับเขาจะไม่สนเลยว่าสสโหวตอะไรในสภาแต่ด้วยการสื่อสารในยุคนี้เขาจะเริ่มตามแล้วว่า แค่การปรากฏตัวไปงานต่างๆแล้วกลับมันไม่เท่ากับการที่คุณไปทรยศต่อเสียงประชาชนที่อยากให้ประเทศบ้านเมืองมันเดินหน้าในสภาเลยครับ
ครับ อืม ถ้ามีสุราเสรีเนี่ย สิงห์บุรีจะได้ประโยชน์แต่ว่าสสสิงห์บุรีเองกลับโหวตสวนซะอย่างนั้นอ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายแต่ประเด็นก็คือคนสิงห์บุรีรู้หรือเปล่า
อืม
ว่าสสของตัวเองนั้นโหวตสวนสุราเสรี
ผมว่าเรื่องนี้ก็รู้กันเป็นวงกว้างพอสมควรครับ และยังมีอีกหลายๆประเด็นนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ตำหนิเขาในรายบุคคล ในเรื่องของการตัดสินใจของเขาในนามของพรรคที่เขาเลือกเนี่ย มันก็ค่อนข้างสวนกระแสประชาชนพอสมควร หรือประเด็นเองเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นบ้านใหญ่ที่มีทั้งพี่กับน้องเนาะ
ฮะ
ก็เรียนตามตรงเลยบ้านผมที่สิงห์บุรีนะครับ จะเป็นบ้านเกิดของรัฐมนตรีชัยวุฒิ รัฐมนตรีดีอีนะครับ แล้วก็น้องชายคือคุณโชติวุฒิ ก็สองคนนี้ก็จะเป็นคู่แพ็คคู่ ซึ่งถามว่าที่ผ่านมานะครับเขาก็เขาก็มีพื้นที่มากพอสมควรในหน้าสื่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องประชาชนติดตามหน้าสื่อเอานะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นคนสิงห์บุรีที่ที่ตัดสินใจ
หวังว่าคนที่ชมอยู่เนี่ยโดยเฉพาะคนสิงห์บุรีก็คงได้รับประโยชน์จากคลิปนี้พอสมควร นะแล้วก็อย่าลืมเลือกสสที่เข้าใจปัญหาท้องที่แล้วก็เลือกพรรคที่ตัวเองอยากจะให้มีบทบาทในการนำเสนอนโยบายของประเทศหรือแม้แต่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็เป็นฝ่ายค้านที่ดีแล้วก็ผลงานนั้นก็ดูจากอดีตเอาละครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วก็ขอให้โชคดีครับดรเอ็ดดี้
ครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์
เบอร์ห้านะครับ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
เบอร์ห้าครับ ตั้งใจทำงานครับ